Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic รุ่นประกอบในประเทศ 2,150,000 บาท บางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา บางอย่างก็ถูกตัดออกไป คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง รุ่นประกอบนอกเนี่ยจะมีปรับสูงต่ำออโต้ด้วยแต่รุ่นประกอบตัดออก ถ้าเกิดคุณเทียบกับตัว Progressive รุ่นนี้จะเตี้ยกว่า 10 มิล ก่อนหน้านี้ตัวนำเข้าเนี่ย Keyless Go ก็คือพกกุญแจแล้วคุณสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกจากตรงนี้ได้นี่ไม่ได้ แต่รุ่นนี้เพิ่มเติมมาแล้ว A-Class ที่เป็นซีดานแท้ๆรุ่นแรกด้วยแผงแดชบอร์ดการตกแต่งตรงที่เป็นเงินๆตรงนั้น Progressive จะเป็นอีกลายหนึ่งช่องแอร์ก็เป็น Air Jet Turbine คือเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะตัวเบาะนั่งกับการเดิน stitching รอบคัน คันนี้จะเป็นสีแดง ภาษาไทยด้วยที่สำคัญนี่รูปแบบหน้าจอผมปรับให้ดูเบาะก็จะเป็นแบบอีกลุคหนึ่งนี่ผมชอบสปอร์ตนะ Progressive เนี่ยจะล้ำๆไปเลย ตัวนำเข้า 249 เขามีแอร์ ตัวเบาะเขาดีไซน์เอนดีแต่ตัวที่รองก้นตรงเนี้ยมันแบนไปหน่อย 2 ล้านต้นๆ คุณได้ Mercedes-Benz แต่ sizing มันก็กำลังพอตัว ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โค้กอยู่กับ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic นะครับรุ่นประกอบในประเทศ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวรอบหนึ่งแล้ว เป็นรุ่นนำเข้าใช่ไหมอันนั้นเนี่ยราคาค่าตัว 2,490,000 บาท แต่คันเนี้ย ราคาลดลงมา 2,150,000 บาท แต่ก็มีบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาบางอย่างก็ถูกตัดออกไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรอบคันกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมแอบบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดใครอยากได้รถ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็หรือว่าอยากได้รถที่แบบมีความพรีเมียมในราคาแบบ 2 ล้านต้นๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน อย่างแรกเลยคุณได้อะไรคุณได้รถยนต์ที่มีโลโก้ดาวสามแฉกนะขับไปไหนก็ดูดีมีภาษีจริงป่ะคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมนะครับและที่สำคัญเลยคือ AMG Dynamic เนี่ยขับขี่ได้สนุกมากขึ้น หรือถ้าเกิดคุณอยากได้ความหรูหรา คุณไม่ได้อยากได้แบบสปอร์ตมากกว่านี้แล้วทุนทรัพย์คุณไม่ถึงขนาดนี้ Progressive ก็มีรุ่นประกอบในประเทศเนี่ยมีตัว Progressive แล้วด้วยคือด้านหน้าเขาจะแบบเรียบๆกว่านี้ล้อก็ไม่ใช่ แล้วก็พวกออปชันต่างๆเนี่ยอาจจะแบบลดทอนกันไป แต่ก็ถูกกว่าคันนี้นะถูกกว่าราวๆ160,000 บาทนะครับเดี๋ยวนี้จะพาไปชมกันว่า AMG Dynamic รุ่นประกอบในประเทศ 2,150,000 บาท คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมสำหรับตัว AMG Dynamic นะครับก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปแล้วแหละนะแต่เป็นตัวประกอบนอกนะแต่เนี่ยคือประกอบในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเรื่องมาตรฐานการประกอบอะไรต่างๆเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะประกอบในประเทศไหนแต่แค่พอมาประกอบในพื้นที่นะครับประเทศนั้นๆที่ขายอยู่เนี่ยเรื่องราคาดีขึ้นนะครับแล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่คันเนี้ย มีบางอย่างตัดไปเหมือนกันนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงให้ชมกันนะครับในส่วนของ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic เนี่ย รุ่นนี้นะครับ ดีไซน์ก็แทบจะยกมาจากรุ่นพี่จากพวกแบบ CLS 53 จากพวกอะไรที่ไฟหน้าเขา Daylight เป็นประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าคันเนี้ย แทบจะย่อส่วนมาจาก CLS เลย ใครที่อยากได้ CLS แต่ไม่มีทุนทรัพย์แบบ 3-4 ล้าน 5 ล้าน คันนี้ตอบโจทย์นะครับแม้ว่า sizing ก็จะเล็กแต่การขับขี่เนี่ยสนุกสนานเหมือนกันนะครับดีไซน์ด้านหน้าคุณผู้ชม เอกลักษณ์ความเป็น Mercedes-Benz จัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบ Diamond Grille แบบนี้ นะซึ่งตัว AMG Dynamic เนี่ยเป็น Diamond Grille แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Progressive หรือรุ่นเริ่มต้น 1.99 เนี่ยจะดีไซน์อีกแบบหนึ่งเป็นแนวนอน ซึ่งมิติต่างๆ ผมว่าอันนี้ดูสวยกว่านะก็แน่นอนแหละราคาเขาสูงกว่าใช่ไหมแล้วก็โลโก้ตรงนี้ นะจะเป็นแบบพลาสติกทำสีแบบเงินด้านๆ แต่ตรงนี้จะเป็นโครเมียม นะครับและที่สำคัญเลยคือตัวโลโก้ ดาวสามแฉกหรือ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ ขับไปที่ไหนนะครับชัดเจนเด่นชัดเลยนะฮะแล้วก็ด้านบนตรงนี้โลโก้ Mercedes-Benz ในส่วนของชุดโคมไฟหน้าคุณผู้ชมรุ่นนี้ก็ยกมาจากตัว CLS รุ่นพี่เขาคือ Daylight เนี่ยจะเป็นมุมแมลงแบบนี้ แล้วก็ตัว Mercedes-Benz ยุคใหม่ๆตระกูล A เนี่ยจะดีไซน์แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็น LED High Performance นะครับเป็นแสงสีขาวนะทั้งหมดเลยทั้งไฟสูงไฟหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะครับมีแค่ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะรุ่นประกอบนอกเนี่ยจะมีปรับสูงต่ำออโต้ด้วยแต่รุ่นประกอบในเนี่ยตัดออกนะจะมีแค่เปิดปิดอัตโนมัติเท่านั้นนะก็ว่ากันไปเนาะ ดีไซน์ภายใน detail ภายในก็ยังคงเน้น Mercedes-Benz แบบนี้นะครับกรอบต่างๆภายในเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะฮะ สวยงามเลยแล้วก็ไฟค่อนข้างฉลาดนะเปิดปิดออโต้เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างไวตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ยนะครับรุ่นนี้ตัว AMG Dynamic เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชิ้นตรงนี้ทั้งหมดเลย นะชิ้นตรงนี้จะเป็นแบบสปอร์ตมากขึ้นครีบตรงนี้จะเสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูแบบ ดูเป็นรถวัยรุ่นมากขึ้นแตกต่างจากตัว Progressive Progressive จะเป็นแบบเรียบๆนะฮะนี่ประมาณนี้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาครบ นะครับนี่โดยรวมเนี่ย ด้านหน้าเต็มๆนี่ มันจะดูมีความเป็น CLS นะแต่ย่อส่วนลงมานะผมว่าน่ารักเลยนะคือคุณผู้หญิงก็ขับได้และสมรรถนะเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ 1.3 เนี่ยเร่งอย่างมันเลยนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากชมรีวิวแบบการขับขี่เนี่ยย้อนกลับไปดูได้เคยรีวิวไว้ชมกันแล้วเพราะว่ารุ่นประกอบในหรือรุ่นประกอบนอกประเทศเนี่ย นะครับเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดอะไรต่างๆเนี่ยเท่ากันเลย163แรงม้าแรงบิด250นิวตันเมตร นะแต่ถ้าเกิดคุณเทียบกับตัว Progressive รุ่นนี้จะเตี้ยกว่า10มิลแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะกระจังหน้ากันชนหน้าล้อสเกิร์ตด้านหลังอะไรต่างๆจะเปลี่ยนไป นะอันนี้เรามาดูในส่วนของลิ้นด้านหน้ากันต่อ นะครับตรงนี้ดีไซน์แบบนี้เลยเป็นครีบแล้วก็เจาะจริงเรื่อง Aerodynamic นะครับลิ้นตรงนี้เป็นโครเมียมเสริมเข้ามาตามสไตล์ชุดแต่ง AMG แล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านๆนะช่องดักอากาศเป็น3มิติแบบนี้สวยงามเลย เนาะอันนี้หน้าตรงๆเขาผมว่าเป็นรถทรงลิ่มที่แบบ ดูแบบแบนๆหน่อยนึงอะซึ่งมันก็ขับขี่ได้สนุกสนานพอตัวเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยนี่คือ Mercedes-Benz ยุคใหม่ๆ นะยกเป็นสันขึ้นมาแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้ถึงประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อตัว Progressive เนี่ยจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้ว เรียบๆหน่อยนึงแต่ตัว AMG ตัวเนี้ยนะเป็นล้อ 18 นะยางก็เปลี่ยนถ้าเป็นรุ่นนำเข้าเนี่ยจะเป็นยาง run flat ใช่ไหมอันนี้คือเป็นยางเรเดียลเหมือนเดิม ยางปกติ นะ22545 R18 แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ย AMG แบบนี้ ลายที่คุ้นเคยกันแต่ไซส์เขาจะเล็กลงมานะครับมีโลโก้ AMG ตัวคาลิเปอร์ก็เขียน Mercedes-Benz ดิสเบรก4ล้อนั่นเอง นะก็ว่ากันไปเนื้อราคาเขาลดลงมานะเส้นสายบ่าสันต่างๆ ก็ ชัดเจนสวยงามนะครับฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยว LED ในตัวกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกจะทำลวดลายแบบซาตินโครมคือเงินด้านๆนะฮะแล้วก็เส้นสายด้านข้างเนี่ยความที่เป็นแบบซีดานไซส์ compact เนี่ยตูดก็จะสั้นๆหน่อยนึงซึ่งคู่แข่งตรงรุ่นคือ BMW 220 นะครับก่อนหน้าจะเป็น 218 ใช่ไหมอันนี้ 220i เดี๋ยวมีโอกาสจะนำมารีวิวชมกัน สิ่งที่เพิ่มมาอย่างคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ตัวนำเข้าเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีตัว Keyless Go ก็คือพกกุญแจแล้วคุณสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกจากตรงนี้ได้ รุ่นก่อนหน้านี้ไม่ได้ แต่รุ่นนี้เพิ่มเติมมาแล้ว นะครับก็ตัวกุญแจต่างๆดีไซน์เหมือนเดิม กุญแจต่างๆดีไซน์เหมือนเดิมนะครับแต่แค่คุณสามารถล็อกรถได้แหละ ก่อนหน้านี้คุณต้องกดอย่างเดียวนะ รุ่นนำเข้าที่ราคาแพงกว่าเนี่ย อันนี้ล็อกได้แล้ว นี่ฝาครอบกระจกบางข้างพับออโต้ด้วย แล้วก็คุณสามารถปลดล็อกได้ 4 บานเลย ผมว่าโอเคนะอันเนี้ยเส้นสายประมาณนี้นะครับ ท้ายจะสั้นๆนิดนึง ล้อด้านหลังก็ลวดลายเดียวกัน แต่จานเบรกเนี่ยจะเล็กกว่านะฮะ ในส่วนของเสา C นี่ดีไซน์มาลาดประมาณนี้เลยนะครับ กระจกด้านหลังเนี่ยมีตัวไฟเบรกด้วยที่3นะครับ มีตัวไล่ฝ้ามีต่างๆมา ซึ่งตัวเสา C เนี่ยลาดมา แล้วก็ท้ายก็จะสั้นๆหน่อยนึง นะครับ ในส่วนฝาเปิดตรงนี้ไม่มี ducktail นะ จะเป็นโล้นๆแบบนี้ แต่ดีไซน์เขายกมานิดหนึ่งแล้วแหละ นะฮะโลโก้ A200 นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับและในส่วนของไฟท้ายเนี่ยดีไซน์ประมาณนี้ ในส่วน LED Guide เนี่ย เวลาคุณเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าเนี่ย จะเป็นเส้นแบบเนี้ย แล้วไปแยกกัน detail ข้างในนะครับ เขียน Mercedes-Benz นะครับ ไฟเลี้ยวไฟต่างๆ LED เต็มระบบอยู่ตรงนี้เลย ดีไซน์สวยอันเนี้ย อันนี้เขาก็คือตัว A-Class ที่เป็นซีดานแท้ๆ รุ่นแรกด้วยนะครับ เพิ่งพัฒนาสดๆ ร้อนๆ เลย นะครับและชิ้นตรงนี้เปลี่ยน ตัว Progressive จะเป็นโล้นๆนะครับ และก็รุ่นนี้จะเพิ่มเติมความสปอร์ตมา ตรงนี้ไม่ได้เจาะจริงนะ เป็นพลาสติกสีดำๆ มีเซ็นเซอร์กะมา แล้วก็ ไฟทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมมาตามสไตล์ AMG คือ ตัวฝาท่อนะครับ ตัวฝาท่อไอเสียจะเป็นซ้ายขวาเลย แล้วก็เป็นคิ้วแบบโครเมียม มี diffuser มาให้ด้วยนะฮะ เสริมความสปอร์ต ฝาท้ายไม่ได้เปิดปิดไฟฟ้านะครับ แต่ตัวโช้คเขาเนี่ยดีดค่อนข้างแรงเหมือนกัน คุณดูดิ นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของรถยนต์ที่เป็นซีดานคือห้องสัมภาระเขา จุเยอะเหมือนกัน คันนี้ 420 ลิตรนะครับความสูงอาจจะไม่เยอะแต่ความลึกเนี่ยได้อยู่นะเปิดขึ้นมามีอะไร แผ่นปิดอย่างดีตามมาตรฐาน Mercedes-Benz นะฮะรุ่นนี้เป็นชุดปะยาง ยางอะไหล่ไม่มีนะฮะแล้วก็ แผ่นปิดต่างๆ ดูสวยงามนะครับ คุณสามารถพับเบาะโดยสารตอน2เนี่ย จากด้านหลังตรงนี้ได้เลย ดึงเขาจะพับลงซ้ายขวา ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฟนะครับไฟส่องสว่าง แล้วก็เวลาปิดเนี่ยจะมีแค่มือจับเดียวตรงนี้ฝั่งขวาดันลง นี่คือโดยรวมของภายนอกนะครับ เกิดคุณเทียบกับตัว Progressive มีอะไรบ้าง ชุดแต่งรอบคันนะสเกิร์ตล่างไม่ใช่แบบนี้ ตัว Progressive ถูกกว่าล้อเรียบๆกว่านี้นะครับ แล้วก็พวกชิ้นกันชนด้านหน้าจะเรียบๆกว่านี้ รวมไปถึงความสูงรถยนต์นะครับ ตัว Progressive จะสูงกว่านี้ 10 มิล อันนี้ช่วงล่างก็เป็นแบบ low comfort suspension นะ Keyless Go เนี่ยผมว่ามีประโยชน์เนี่ย คุณแค่จับเขาก็ปลดล็อกแหละ ในส่วนภายในคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณเทียบกันกับตัว Progressive เนี่ยผมไล่ให้ฟังเลย จุดที่สังเกตได้แรก ๆ เลย นะครับคือพวกแผงแดชบอร์ดนะแผ่นการตกแต่งตรงที่เป็นเงินเงินตรงนั้น Progressive จะเป็นอีกลายหนึ่งจอตรงนี้ยาวเหมือนกันแต่ Progressive จะเป็น 10.25 นิ้วเหมือนกันแต่ตรงเนี้ย Progressive จะเป็น 7 นิ้ว อันนี้ 10.25 นิ้ว 2 จอต่อกัน MBUX มีมาให้นะครับตัวแป้นนะครับแป้นคันเร่งแป้นเบรกเนี่ยตรงนี้จะเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ตัวเบาะนั่งกับการเดิน stitching รอบคันเนี่ยคันนี้จะเป็นสีแดง เป็นหนังนะครับผสมกับตัว Alcantara จะมีความเป็น AMG มากกว่านะครับแล้วก็เหมือนกันตรงที่เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แต่เบาะผู้โดยสารตอนหน้าปรับมือนะครับแผงประตูเรามากันต่อ แผงประตูตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบกึ่งนุ่ม นะครับ นะแต่มันไม่ได้นุ่มมากนะมันออกแนวแบบพลาสติกขึ้นรูปแต่ไม่ได้แข็งขนาดนั้น ตรงนี้จะเป็นพลาสติกลวดลายแบบซาตินโครม ตรงนี้ที่ปรับ นะครับปรับตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับมี memory มาให้ 3 จุด แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง Alcantara เดินด้ายสีแดงเขาเรียกว่า Dinamica Microfiber นะครับเบนซ์เขาเรียกแบบนี้นะครับอันนี้ที่มือจับ ผิวสัมผัสดีเลยนะครับปลดล็อกล็อกรถกระจกลงไฟฟ้า 4 บานนะครับอันนี้ที่ปรับกระจกมองข้าง แล้วก็เนี่ยที่ มือจับเวลาเปิดประตู trunk หลังกดตรงนี้นะอันนี้ที่วางแก้ววางขวดต่างๆ ไม่ใหญ่มาก นะฮะเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดูนะตัวบันไดข้างก็เขียน Mercedes-Benz นะฮะในส่วนภายในคุณผู้ชม อันนี้ ด้วยความที่เขาเป็นรถ Sizing Compact อ่ะ มันจะไม่ได้ใหญ่โตหรูหราอลังการมากมายนักนะครับดีไซน์ของแผงแดชบอร์ดเนี่ย นะฮะถ้าเกิดเทียบกันกับ Progressive อย่างที่บอกไปตรงนี้คนละลวดลายกันนะแต่เรื่อง Ambient Light เรื่องอะไรเหมือนกันนะครับผมสตาร์ทก่อนละกันพกกุญแจที่ตัวเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม นะฮะแล้วก็ตัวจอ 10.25 นิ้ว 2 จอต่อกัน อันนี้ปรับการแสดงผลได้ อันนี้ก็มีระบบนำทางมานะฮะด้านบนมาพูดถึงสเปคกันดีกว่า ด้านบนวัสดุ กึ่งนุ่มมี Ambient Light มาให้ 64 เฉดสี นะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ผิวสัมผัสแบบยาง นะฮะช่องแอร์ก็เป็น Air Jet Turbine คือเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะมีไฟ Ambient Light อยู่ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นสีเดียวกันกับที่คุณปรับเนี่ยมันจะมีทั้งตรงนี้ ตรงขอบตรงขอบคือมันเยอะมากเบนซ์นะผมว่า Ambient Light เขาสวยมากเลยนะครับมี 3 ช่องตรงนี้ จอตรงนี้นะครับ การแสดงผลรายละเอียดชัดเจนมาก Apple CarPlay Android Auto FM AM Bluetooth ได้ทั้งหมด MBUX ต่างๆ ระบบนำทางได้ทั้งหมด จอนะครับ จอเดียวกันแหละ แต่เขาแยกการแสดงผล อันนี้ 10.25 นิ้วเหมือนกัน เป็นชุดมาตรวัดดิจิตอลแบบ Full Digital เลยนะครับ ก็สามารถปรับการแสดงผลได้เหมือนกัน แล้วก็ หลักการปรับง่ายๆ ที่เข้าใจกันเลย ตัวพวงมาลัย touchpad มีซ้ายขวา ซ้ายคือควบคุมจอนี้ ขวาคือควบคุมจอนี้นะฮะ แล้วก็เหมือนปุ่ม BlackBerry คุณผู้ชม เนี่ย บ้ามีเสียงกิ๊กๆด้วย เนี่ย ดูเอาคุณจะปรับอะไร คืออันนี้คือความดีงามของเบนซ์นะ ผมว่าเรื่องจอเขาสวยมากเลยเนี่ยแนวนำทางเป็นภาษาไทยด้วยที่สำคัญนี่รูปแบบหน้าจอผมปรับให้ดู มีคลาสสิก มีสปอร์ต มี progressive นะผมปรับสปอร์ตให้ดู สปอร์ตก็จะเป็นแบบอีก look หนึ่งนี่ผมชอบสปอร์ตนะ มันเหมือนพวกรุ่นพี่ นะครับ แล้วก็ progressive เนี่ยจะล้ำๆไปเลย เดี๋ยวผมปรับให้ดู นะครับตัวหน้าจอ progressive นี่ เห็นป่ะมันจะเป็นแบบ ล้ำโลกไปเลย ก็แสดงผลแล้วแต่การเลือกด้วยคือนอกจากจอปรับได้ คุณสามารถปรับได้ว่ามาตรวัดฝั่งขวาจะให้แสดงผลอะไร เนี่ย พอคุณ สไลด์มาด้านซ้าย มันก็จะไปปรับด้านซ้าย เนี่ย ผมชอบสปอร์ตมันดูง่ายดี แล้วก็เป็นสีเหลือง นะครับ ก็แสดงผลทั้งหมด แล้วแต่การโชว์อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของ ก้านตรงนี้ผมว่าเป็นข้อสังเกต ก้านใบปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย แต่ พลาสติกดูแบบ ก๊อกแก๊กไปนิดนึงอะตั้งแต่รุ่นนำเข้าแล้ว2 ล้านกว่าๆผมว่าพลาสติกดูแบบบางไปนิดนึง แล้วก็ดู เรียวเล็กไปนิดนึงนะ ก็เป็นข้อสังเกตละกัน แล้วก็ด้านขวาเอกลักษณ์ของเบนซ์เกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นก้านพลาสติกดูบางๆเหมือนกัน ใช้งานอย่างไรเหยียบเบรก กดลงเกียร์ D นะครับ ดันขึ้นนิดนึงเกียร์ N เหยียบเบรก ดันขึ้นเกียร์ R เกียร์ P เนี่ยกดตรงนี้เลย นะฮะประมาณนี้เนาะก็ว่ากันสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเติมมาจากตัว Progressive ก็คือตัวพวงมาลัย เป็นแบบ AMG 3 ก้านทรงสปอร์ตเดิน stitching สีแดงท้ายตัด นะครับเป็น multifunction มี Paddle Shift มาให้ อันนี้ควบคุมพวกจอฝั่งซ้ายที่บอกใช่ไหมเพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธด้านขวานะครับจอฝั่งนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม home ปุ่มอะไรแล้วก็ตัว Cruise Control มีมาให้นะครับแต่ยังไม่มี Adaptive นะ น่าเสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับฝั่งขวาอันนี้พวกระบบไฟออโต้นะเปิดปิดไฟแล้วก็ตัวแป้นแล้วก็เป็นตัวเกียร์ P อยู่ตรงนี้นะดึงขึ้นกดลงแล้วแต่การใช้งานนะครับตัวตัดหมอกหลังอยู่ตรงนี้ความสว่างของหน้าจอปรับตรงนี้เหมือนกัน นะถัดลงมาระบบปรับอากาศออโต้โซนเดียว นะไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เป็นแบบ piano touch แต่เป็นโซนเดียวนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น glossy black ทั้งหมด นะครับเปิดม่านขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นที่วางของมีช่อง USB ที่เป็นแบบ Type C นะครับต้องเปลี่ยนนิดนึงแล้วตรงนี้เป็นตัว power outlet นะ1จุดไม่มี wireless นะอันนี้ที่วางแก้วคุณสามารถวางแก้วใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้อันนี้คือแก้วเล็กแก้วใหญ่คุณพับลง ถ้าเป็นแก้วเล็กคุณกด เท่านี้อันนี้ Command Center นะครับก็ทัชเนี่ยคุมจอตรงเนี้ย นะทัชได้แล้วมีเสียงด้วย นะอันนี้โหมดการขับขี่นะครับมี Individual ก็คือปรับเองว่าจะเป็นเครื่องพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแต่ความชอบ Sport Comfort Eco ตามที่เข้าใจนะครับอันนี้คือโหมดถอยจอดเขาเป็นถอยจอดแบบอัตโนมัติเต็มระบบเลยอันนี้ผมชอบมันดีงามมากคือคุณแค่คุมตัวเบรกอะนะถอยจอดเองออกเองได้ทั้งเข้าซองได้ทั้งจอดขนานข้างนะอันนี้ตัวรถอันนี้ตัว ระบบนำทางนะ ก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับตัวเรดิโอตัว tel ต่างๆตรงนี้ที่วางมือแล้วก็ touch เป็นเวอร์ชั่นใหม่แต่ก่อนก็จะเป็นแบบนูนๆใช่ไหมนะแล้วตรงนี้ก็เดินสายมาจนถึงที่เท้าแขน stitching สีแดงเหมือนกันเปิดขึ้นมามีช่อง USB-C แล้วก็ที่วางของลึกอยู่ นะอันนี้คือเอกลักษณ์เบนซ์เปิดซ้ายขวาแบบนี้ นะครับด้านบนกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ที่เก็บแว่น นะฮะรวมไปถึงตัวไฟส่องแผนที่เป็น dim ด้วย dim แสงสีออกครีมครีมนวลๆอย่างเงี้ยดูดีเลยนะครับ Mercedes-Benz มีระบบใหม่ MBUX มีมาให้ SOS มีมาให้ที่บังแดดเป็นพลาสติก มีกระจกมีไฟนะครับคนขับล่ะมีกระจกมีไฟเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวความโปร่งห้องโดยสารประมาณนี้ผมสูง 172 ก็ดูแบบสบายๆดีในสรีระของผมนะมันไม่ได้แบบว่าใหญ่โตกว้างขวางจนเกินไปก็เป็นแบบ compact อะวัยรุ่นขับคุณผู้หญิงขับ โดดเด่นแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันต่อว่านั่งสะดวกสบายขนาดไหน นะครับในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยเปิดขึ้นมากระจก เปิดได้ถึงตรงนี้ตรงนี้คือวัสดุ นะครับเป็นกึ่งนุ่มอันนี้เป็นหนัง Alcantara เดิน stitching สีแดงนะแล้วก็มือจับต่างๆเหมือนกันข้อสังเกตของรุ่นนี้คือตัวเบาะนะผมว่าตัวเบาะตรงเนี้ยดีไซน์เขา แบนไปอ่ะคือพอมันนั่งไกลๆแล้วบางทีมันไม่รับต้นขามันอาจจะเมื่อยนะครับ stitching สีแดงเหมือนกัน Alcantara เหมือนกันแล้วก็แตกต่างจาก Progressive ตรงที่ Progressive ก็จะเป็นหนังเนี่ยสีดำทั้งหมดอันนี้มีหนังกลับมี stitching สีแดงมาให้เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดู นะครับสิ่งที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือตัวนำเข้าอ่ะ249อ่ะเขามีแอร์แต่รุ่นผลิตในประเทศเขาตัดออกเป็นที่วางของ นะแต่ถ้าเกิดคุณมาดูกับ sizing ตัวถังรถแล้วอ่ะมันพอนะครับแอร์มันมาถึงตอนหลังอยู่แล้วมันไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะเขาคิดมาแล้วแหละว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่มันก็ถูกตัดออกไปก็ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบกันนะครับด้านล่างตรงนี้ช่อง USB Type C 2 จุด ที่วางของหรือที่เขี่ยบุหรี่ก็ว่ากันไปนะครับเบาะตอนหลังตรงเนี้ยจะเป็น hard case แล้วก็มีตะข่ายผมชอบ อันนี้คือมุมมองจากตอนหลัง มันดูเป็น Mercedes-Benz ที่มีความวัยรุ่น มันตอบโจทย์คนเมืองตอบโจทย์คนสมัยใหม่มากขึ้นนะครับด้านบนห้องโดยสารจะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับมีมือจับมีไฟส่องแผนที่มีตัวขอเกี่ยว คู่เลยนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยมีที่เท้าแขนมา ที่เท้าแขนเป็นหนัง นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วอย่างนี้ เนี่ยโดยรวมเท้าแขนดีเลย เนี่ยแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมสูง 172 ด้านหน้าเซ็ตใช้งานจริง legroom เหลืออยู่ได้อยู่นะครับตัวเบาะเขาดีไซน์เอนดีแต่ข้อสังเกตตรงที่ตัวที่รองก้นตรงเนี้ยมันแบนไปหน่อยมันไม่ยกมามันอาจจะเมื่อยเวลาคุณนั่งไกลๆนะส่วน headroom เหลืออยู่ 172 นั่งได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันโปร่งมากเลยคือแต่ก่อนนะ A-Class ถ้าพูดถึงอ่ะมันจะเล็กใช่ไหมแต่คันเนี้ยผมว่าเบาะโดยสารตอนหลังนั่งสบายขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยตัว GLA ตัวใหม่ก็กว้างขึ้นเดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อคุณผู้ชมว่าเจ้า A200 คันนี้นะครับเครื่องเป็นยังไงผมบอกเลยว่า เป็นเครื่องบล็อกเล็กที่ สมรรถนะสูงที่สุดณตอนนี้เขาบอกนะอันนี้คือห้องเครื่อง นะแต่มีข้อสังเกตตรงที่เป็นโช้คต้นเดียวนะด้วยความที่ฝากระโปรงเขาไม่ได้ใหญ่มากด้วยแหละนะครับห้องเครื่องประมาณนี้รุ่นนี้พูดสเปคอีกทีหนึ่งมาพร้อมเครื่องเบนซินขนาด 1.3 ลิตรเทอร์โบนะครับ4 สูบ 163 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 speed นะครับแล้วก็รุ่นนี้ช่วงล่างเป็นแบบ Low Comfort Suspension คือมันเตี้ยกว่าตัว Progressive มันมีความตึงตัง มันมีความสปอร์ตมากกว่า ดิสเบรก 4 ล้อนะครับแล้วก็อัตราเร่ง0 ถึง 100 เคลมมาที่ 8.1 วิ ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง BMW 220i อันนั้นเนี่ยเครื่อง 2,000 sizing ใกล้เคียงกัน อันนั้น 7.1 วิเร็วกว่านะครับแล้วก็อันนี้ top speed อยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดการขับขี่มี Eco Comfort Sport Individual แล้วแต่การปรับ นะประมาณนี้ห้องเครื่องเก็บงานมาเนียนพอสมควรมีตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนแล้วก็แผ่นปิดเนี่ยเป็นแบบนุ่มๆแบบนี้ คืออะไรคือเวลาคุณใช้งานไปเรื่อยๆนานๆ ถ้าเป็นแผ่นปิดแบบแข็งๆเนี่ยมันอาจจะมีสั่นและเกิดเสียงได้นะครับอันนี้คือนุ่มๆอย่างเงี้ยมันเงียบ นะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมว่าตอบโจทย์สำหรับคนเมืองพอสมควรเลย นี่ นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้สำหรับ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic รุ่นประกอบในประเทศนะครับ 2,150,000 บาท ถูกกว่ารุ่นนำเข้า 300,000 กว่าบาท แล้วก็แพงกว่ารุ่นเริ่มต้น Progressive ประมาณแสนกว่าบาท ผมว่าตอบโจทย์ใคร ตอบโจทย์คนที่แบบอยากได้รถ Mercedes-Benz ไซส์เล็ก ผ่อนง่าย ดาวง่ายสบายเลย 2 ล้านต้นๆ คุณได้ Mercedes-Benz แต่ sizing มันก็กำลังพอตัวพอเหมาะนะครับขับในเมืองคล่องตัวการขับขี่ต่างๆเนี่ย สมรรถนะดีเครื่องยนต์อัตราเร่งดีมากเลยนะครับมีเสียงคำรามมีอะไรต่างๆมา แต่ก็ยังเป็น feel Mercedes-Benz คือแม้ว่าคุณปรับโหมดสปอร์ตแต่มันยังมีความแบบตึงตังเล็กๆอยู่ แม้ว่าคุณจะปรับโหมดสปอร์ตแล้วแต่ผมว่ามันยังมีความนุ่มนวลผสมมาอยู่ ซึ่งมันแตกต่างจาก BMW ที่มันตึงตังนะมันมีความแบบสปอร์ตสุดๆเลยนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าชื่นชอบประการไหน ความปลอดภัยนี่ก็มีมาให้แต่ไม่เยอะมากนะ cruise control เท่านั้นไม่ใช่ adaptive แล้วก็พวก lane keep ต่างๆ ยังไม่มีแต่มีระบบถอยจอดแบบสมบูรณ์นะครับแอร์แบ็ก9ลูก ABS EBD traction อะไรต่างๆครบนะฮะก็ชื่นชอบประการใดมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยก่อนจากกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนนะกับ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic 2,150,000 บาทคันนี้ครับผมนะครับวันนี้ผมโค้กไปแล้วครับ สวัสดีครับ